เรื่องสังกิจจสามเณร ความว่ากุลบุตรประมาณสามสิบคนในกรุงสาวัตถี ฟังธรรมกถาแล้วบวชถวายชีวิตในศาสนาของพระศาสดา ภิกษุเหล่านั้นอุปสมบทได้ห้าพรรษาแล้ว เข้าไปเฝ้าพระศาสดา สดับธุระสองประการคือคันถธุระและวิปัสสนาธุระ ไม่ทำอุตสาหะในคันถธุระ เพราะเป็นผู้บวชในเวลาเป็นคนแก่ มีความประสงค์จะบำเพ็ญวิปัสสนาธุระ จึงทูลให้พระศาสดาตรัสบอกกรรมฐานจนถึงพระอรหันต์แล้ว ทูลอำลาพระศาสดาว่า ข้าพระองค์จักไปสู่แดนป่าแห่งหนึ่งพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่าพวกเธอจักไปยังที่ไหน เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า สถานที่โน้น ได้ทรงทราบว่าภัยจักเกิดขึ้นในที่นั้นแก่ภิกษุเหล่านั้น เพราะอาศัยคนกินเดนคนหนึ่ง ก็แต่ว่า เมื่อสังกิจจะสามเณรไปด้วยภัยนั้นจักระงับ เมื่อเป็นเช่นนั้นกิจบรรพชิตของภิกษุเหล่านั้นจักถึงความบริบูรณ์ สามเณรของพระสารีบุตรเถระ ชื่อสังกิจจะสามเณร มีอายุเจ็ดปีโดยกำเนิด ได้ยินว่ามารดาของสังกิจจะสามเณรนั้น เป็นธิดาของตระกูลมั่งคั่งในกรุงสาวัตถี เมื่อสามเณรนั้นยังอยู่ในท้อง มารดาได้ทำกาละในขณะนั้นนั่นเอง ด้วยความเจ็บไข้อย่างหนึ่ง เมื่อมารดานั้นถูกเผาอยู่ เนื้อส่วนที่เหลือไหม้ไป เว้นแต่เนื้อท้อง ลำดับนั้นพวกสัปเหร่อ ยกเนื้อท้องของนางลงจากเชิงตะกอน แทงด้วยเหลาเหล็กในที่สองสามแห่ง ปลายเหลาเหล็กกระทบหางตาของทารก พวกสัปเหร่อ แทงเนื้อท้องอย่างนั้นแล้วจึงโยนไปบนกองถ่าน ปกปิดด้วยถ่านนั่นแลแล้วหลีกไป เนื้อท้องไหม้แล้ว ส่วนทารกได้เป็นเช่นกับรูปทองคำบนกองถ่าน เหมือนนอนอยู่ในกลีบแห่งดอกบัว แท้จริงสัตว์ผู้มีในภพเป็นที่สุด แม้ถูกภูเขาสิเนรุทับอยู่ ชื่อว่ายังไม่บรรลุพระอรหันต์แล้วสิ้นชีวิตไม่มี ในวันรุ่งขึ้นพวกสัปเหร่อมาด้วยคิดว่า จักดับเชิงตะกอน เห็นทารกนอนอยู่อย่างนั้น เกิดอัศจรรย์และแปลกใจ คิดว่ามันอย่างไรกัน เมื่อสรีระทั้งสิ้นถูกเผาอยู่บนฟืนเท่านี้ ทารกไม่ไหม้แล้ว จักมีเหตุอะไรกันหนอ จึงอุ้มเด็กนั้น ไปภายในบ้านแล้ว ถามพวกหมอทายนิมิต พวกหมอทายนิมิตพูดว่า ถ้าทารกนี้จักอยู่ครองเรือน พวกญาติตลอดเจ็ดเครือสกุล จักไม่ยากจน ถ้าจักบวชจักเป็นผู้อันสมณะห้าร้อยรูปแวดล้อมเที่ยวไป พวกญาติขนานนามว่าสังกิจจะ เพราะหางตาของเขาแตกด้วยขอเหล็ก สมัยอื่นเด็กนั้นปรากฏว่าสังกิจจะ ครั้งนั้นพวกญาติเลี้ยงเขาไว้ด้วยปรึกษากันว่า ช่างเถิดในเวลาที่เขาเติบโตแล้ว พวกเราจะให้เขาบวชในสำนักพระสารีบุตรผู้เป็นเจ้าของเรา ในเวลาที่เขามีอายุได้เจ็ดขวบ สังกิจจะนั้นได้ยินคำพูดของพวกเด็กๆว่า ในเวลาที่เจ้าอยู่ในท้อง มารดาของเจ้าได้กระทำกาละแล้ว เมื่อสรีระมารดาของเจ้านั้นถูก เผาอยู่ เจ้าก็ไม่ไหม้ จึงบอกแก่พวกญาติว่า เขาว่าฉันพ้นภัยเห็นปานนั้น ประโยชน์อะไรของฉันด้วยเรือนฉันจักบวช ญาติเหล่านั้นรับว่าดีละพ่อ แล้วนำไปยังสำนักพระสารีบุตรเถระ ได้ถวายด้วยกล่าวว่าท่านเจ้าข้า ขอท่านจงให้เด็กนี้บวช พระเถระให้ตจะปัญจกะกรรมฐานแล้วก็ให้บวช สามเณรนั้นบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ในเวลาปลงผมเสร็จนั่นเอง พระศาสดาทรงทราบว่าเมื่อสามเณรนี้ไปแล้วภัยนั้นจักระงับ เมื่อเป็นเช่นนั้นกิจแห่งบรรพชิตของภิกษุเหล่านั้น จักถึงความบริบูรณ์ดังนี้แล้ว จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงอำลาสารีบุตรพี่ชายของพวกเธอแล้วจึงไป ภิกษุเหล่านั้นรับว่าดีละ แล้วไปยังสำนักของพระเถระ เมื่อพระเถระถามว่าอะไรผู้มีอายุ จึงกล่าวว่าพวกกระผมเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้ว มีความประสงค์จะเข้าไปป่าจึงทูลอำลา เมื่อเป็นเช่นนั้นพระศาสดาจึงตรัสอย่างนี้แก่พวกกระผมว่า พวกเธออำลาพี่ชายของพวกเธอแล้วจึงไป ด้วยเหตุนั้นพวกกระผมจึงมาในที่นี้ พระเถระคิดว่าภิกษุเหล่านี้ จักเป็นผู้ที่พระศาสดาทรงเห็นเหตุอย่างหนึ่งแล้วส่งมาที่นี่ นี่อะไรกันหนอแล รู้เรื่องนั้นแล้วจึงถามว่าผู้มีอายุ ก็สามเณรของพวกท่านมีหรือ พวกภิกษุเรียนว่าไม่มีท่านผู้มีอายุ พระเถระกล่าวว่าถ้าไม่มี พวกท่านจงพาสังกิจจสามเณรนี้ไปเถิด พวกภิกษุเรียนว่า อย่าเลยท่านผู้มีอายุ เพราะอาศัยสามเณร ความกังวลจักมีแก่พวกกระผม ประโยชน์อะไรด้วยสามเณรสำหรับพวกภิกษุผู้ที่อยู่ในป่า พระเถระจึงกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ เพราะอาศัยสามเณรนี้ความกังวลจักไม่มีแก่พวกท่าน ก็แต่ว่าเพราะอาศัยพวกท่าน ความกังวลจักมีแก่สามเณรนี้ ถึงพระศาสดาเมื่อจะส่งส่ง ถึงพระศาสดาเมื่อจะทรงส่งพวกท่านมายังสำนักเรา ทรงหวังจะส่งสามเณรไปกับพวกท่านจึงทรงส่งมา พวกท่านจงพาสามเณรนี้ไปเถิด ภิกษุเหล่านั้นรับว่าดีละ รวมเป็นสามสิบเอ็ดรูปพร้อมทั้งสามเณร อำลาพระเถระออกจากวิหารเที่ยวจาริกไป บรรลุถึงบ้านหนึ่ง ซึ่งมีพันสกุล ในที่สุดหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ พวกมนุษย์เห็นภิกษุเหล่านั้น มีจิตเลื่อมใส อังคาดโดยเคารพแล้วถามว่า ท่านเจ้าข้าพวกท่านจะไปไหน เมื่อภิกษุเหล่านั้นตอบว่าจะไปตามสถานที่ผาสุกผู้มีอายุ จึงหมอบลงแทบเท้าอ้อนวอนว่าท่านเจ้าข้า เมื่อพวกพระผู้เป็นเจ้าอาศัยบ้านนี้ตลอดภายในพรรษา พวกกระผมจะสมาทานศีลห้าทำอุโบสถกรรม พระเถระทั้งหลายรับแล้ว ครั้งนั้นพวกมนุษย์จัดแจงที่พักกลางคืนที่พักกลางวัน ที่จงกรมและบรรณศาลา ถึงความอุตสาหะว่า วันนี้พวกเราพรุ่งนี้พวกเรา ได้ทำการบำรุงภิกษุเหล่านั้น ในวันข้าวจำพรรษาพระเถระทั้งหลายทำกติกาวัดกันว่า ผู้มีอายุพวกเราเรียนกรรมฐาน ในสำนักของพระพุทธเจ้า ผู้ยังทรงพระชนอยู่ แต่เว้นความถึงพร้อมด้วยข้อปฏิบัติ พวกเราไม่อาจยังพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้ยินดีได้ อันหนึ่งประตูอบายก็เปิดแล้วสำหรับพวกเราทีเดียว เพราะฉะนั้นเว้นเวลาภิกษาจารย์ในตอนเช้า และเวลาบำรุงพระเถระตอนเย็น ในการที่เหลือพวกเราจักไม่อยู่ในที่แห่งเดียวกันสองรูป ความไม่ผาสุกจักมีแก่ท่านผู้ใด เมื่อท่านผู้นั้นตีระฆัง พวกเราจักไปสู่สำนักท่านผู้นั้นทำยาให้ ในส่วนกลางคืนหรือส่วนกลางวัน อื่นจากนี้ พวกเราจักไม่ประมาทประกอบกรรมฐานเนืองๆ เมื่อภิกษุเหล่านั้นครั้นทำกติกาอย่างนั้นอยู่ บุรุษเข็นใจคนหนึ่งอาศัยธิดาเป็นอยู่ เมื่อทุพภิกขภัยเกิดขึ้นในที่นั้น มีความประสงค์จะอาศัยธิดาคนอื่นเป็นอยู่จึงเดินทางไป แม้พระเถระทั้งหลายเที่ยวไปบิณฑบาตในบ้าน มาถึงที่อยู่อาบน้ำในแม่น้ำแห่งหนึ่ง ในระหว่างทาง นั่งบนหาดทราย ทำภัตตกิจ ในขณะนั้นบุรุษนั้นถึงที่นั้นแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระเถระทั้งหลายถามเขาว่าจะไปไหน บุรุษนั้นบอกเนื้อความนั้นแล้ว พระเถระทั้งหลายเกิดความกรุณาในบุรุษนั้นจึงกล่าวว่า อุบาสกท่านหิวจัด จงไปนำใบไม้มา พวกเราจักให้ก้อนพัดแก่ท่านรูปละก้อน เมื่อเขานำใบไม้มาแล้วจึงคลุกด้วยแกงและกับ โดยทำนองที่จะฉันด้วยตนเอง ได้ให้ก้อนพัดรูปละก้อน ทราบว่าธรรมเนียมมีดังนี้ ภิกษุผู้จะให้พัดแก่ผู้มาถึงในเวลาฉัน ไม่ให้พัดตอนแรกพึงให้น้อยบ้างมากบ้าง โดยทำนองที่จะฉันด้วยตนเองนั่นแล เพราะฉะนั้นภิกษุแม้เหล่านั้น จึงได้ให้อย่างนั้น บุรุษนั้นทำภัตตกิจแล้วไหว้พระเถระทั้งหลายถามว่า ท่านขอรับพวกพระผู้เป็นเจ้า อันใครๆนิมนต์ไว้หรือ พวกภิกษุกล่าวว่าไม่มีกิจนิมนต์ดอกอุบาสก พวกมนุษย์ถวายอาหารเช่นนี้แหละทุกวัน ทุกขตะบุรุษคิดว่า เราแม้ขยันขันแข็งทำงานตลอดกาลเป็นนิจ ก็ไม่อาจได้อาหารเช่นนั้น ประโยชน์อะไรของเราด้วยการไปที่อื่น เราจักเป็นอยู่ในสำนักของภิกษุเหล่านี้นี่แหละ ลำดับนั้นจึงกล่าวกับภิกษุเหล่านี้ว่า กระผมปรารถนาจะทำวัดปฏิบัติในสำนัก ของพวกพระผู้เป็นเจ้า พวกภิกษุกล่าวว่าดีละอุบาสก เขาไปที่อยู่ของภิกษุเหล่านั้นกับภิกษุทั้งหลายแล้ว ทำวัดปฏิบัติเป็นอย่างดี ยังพวกภิกษุให้รักใคร่อย่างยิ่ง โดยล่วงไปสองเดือนปรารถนาจะไปเยี่ยมธิดา คิดว่า ถ้าเราจักอำลาพวกพระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักไม่ให้เราไป เราจักไม่อำลาไปละ ดังนี้แล้วก็ไม่บอกแก่ภิกษุเหล่านั้นเลยออกไป ทราบว่าข้อที่เขาไม่บอกพวกภิกษุหลีกไปเท่านั้น ได้เป็นความพลั้งพลาดอย่างขนานใหญ่ ก็ในหนทางไปของบุรุษนั้น มีดงอยู่แห่งหนึ่ง วันที่เจ็ดเป็นวันของโจรห้าร้อยคน ผู้ทำการบนบานเทวดาว่า ผู้ใดจักเข้าสู่ดงนี้พวกเราจักฆ่าผู้นั้น แล้วทำพลีกรรมแด่ท่าน ด้วยเนื้อและเลือดของผู้นั้นแหละ แล้วอยู่ในดงนั้น เพราะฉะนั้นในวันที่เจ็ดหัวหน้าโจรขึ้นต้นไม้ ตรวจดูพวกมนุษย์ เห็นบุรุษนั้นเดินมา จึงได้ให้สัญญาแก่พวกโจร โจรเหล่านั้นรู้ความที่บุรุษนั้นเข้าสู่กลางดง จึงล้อมจับเขา ทำการผูกอย่างมั่นคง สีไฟด้วยไม้สีไฟ ขนฟืนมาก่อเป็นกองไฟใหญ่เสี้ยมเหลาไว้ บุรุษนั้นเห็นกิริยาของโจรเหล่านั้นจึงถามว่า นายในที่นี้ข้าพเจ้าไม่เห็นหมู และเนื้อเป็นต้นเลย เหตุใดพวกท่านจึงทำเหลานี้ พวกโจรกล่าวว่า พวกเราจักฆ่าเจ้า ทำพลีกรรมแก่เทวดาด้วยเนื้อและเลือดของเจ้า บุรุษนั้นถูกมรณะภัยคุกคาม มิได้คิดถึงอุปการะของพวกภิกษุ เพื่อจะรักษาชีวิตของตนอย่างเดียวเท่านั้นจึงกล่าวอย่างนี้ว่า นายข้าพเจ้าเป็นคนกินเดน กินภัตที่เป็นเดนเติบโตมา ขึ้นชื่อว่าคนกินเดนเป็นคนกาลกินี ก็พวกพระผู้เป็นเจ้าแม้ออกบวชจากสกุลใดสกุลหนึ่ง เป็นกษัตริย์ทีเดียว ภิกษุสามสิบเอ็ดรูปอยู่ในที่โน้น พวกท่านจงฆ่าภิกษุเหล่านั้นแล้วทำพลีกรรม เทวดาของพวกท่านจักยินดีเป็นอย่างยิ่ง พวกโจรฟังคำนั้นแล้วคิดว่า คนนี้พูดดี ประโยชน์อะไรด้วยคนกาลกินีนี้ พวกเราจักฆ่าพวกกษัตริย์ทำพลีกรรม ดังนี้แล้วจึงกล่าวว่ามาเถิด จงบอกที่อยู่ของภิกษุเหล่านั้น แล้วให้เขานั่นแลเป็นผู้นำทาง ถึงที่นั้นแล้ว ไม่เห็นพวกภิกษุในท่ามกลางวิหารจึงถามเขาว่า พวกภิกษุไปไหน เขารู้กติกาวัดของภิกษุเหล่านั้น เพราะอยู่ถึงสองเดือน จึงกล่าวอย่างนี้ว่า พวกภิกษุนั่งอยู่ในที่พักกลางคืนและที่พักกลางวันของตน จงตีระฆังนั่น พวกภิกษุจักประชุมกันด้วยเสียงระฆัง หัวหน้าโจรตีระฆังแล้ว พวกภิกษุได้ยินเสียงระฆังคิดว่า ใครตีระฆังผิดเวลา ความไม่ผาสุกจักมีแก่ใคร ดังนี้แล้วจึงมานั่งบนแผ่นหินที่เขาตั้งไว้ โดยลำดับ ตรงกลางวิหาร พระสังฆเถระแลดูพวกโจรแล้วถามว่าอุบาสก ใครตีระฆังนี้ หัวหน้าโจรตอบว่าข้าพเจ้าเองขอรับ พระสังฆเถระถามว่าเพราะเหตุไร หัวหน้าโจรกล่าวว่า พวกข้าพเจ้าบนบานเทพยดาประจำดงไว้ จักจับภิกษุรูปหนึ่งไป เพื่อต้องการทำพลีกรรมแก่เทวดานั้น พระมหาเถระฟังคำนั้นแล้วจึงกล่าวกะพวกภิกษุว่า ผู้มีอายุ ธรรมดากิจเกิดแก่พวกน้องๆ ผู้เป็นพี่ชายต้องช่วยเหลือ ผมจักสละชีวิตของตนเพื่อพวกท่าน ไปกับโจรเหล่านี้ ขออันตรายจงอย่ามีแก่ทุกทุกท่าน พวกท่านจงเป็นผู้ไม่ประมาททำสมณธรรมเถิด พระอนุเถระกล่าวว่าท่านขอรับ ธรรมดากิจของพี่ชายย่อมเป็นภาระของน้องชาย กระผมจักไป ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด โดยอุบายนี้ภิกษุแม้ทั้งสามสิบรูป ลุกขึ้นพูดเป็นลำดับว่า ผมเองผมเอง ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุทั้งหมดไม่เป็นบุตรของมารดาเดียวกันเลย ไม่เป็นบุตรของบิดาเดียวกัน ทั้งยังไม่สิ้นราคะ แต่กระนั้นก็ยอมเสียสละชีวิตตามลำดับ เพื่อประโยชน์แก่ภิกษุที่เหลือ บรรดาภิกษุเหล่านั้น แม้ภิกษุรูปหนึ่งที่จะกล่าวว่า ท่านไปเถิด มิได้มีเลย สังกิจจสามเณรได้ฟังคำของภิกษุเหล่านั้นจึงกล่าวว่า หยุดเถิดท่านขอรับ กระผมจักสละชีวิตเพื่อพวกท่านไปเอง พวกภิกษุกล่าวว่าผู้มีอายุ เราทั้งหมดแม้จักถูกฆ่ารวมกัน ก็จักไม่ยอมสละเธอผู้เดียว สามเณรถามว่าเพราะเหตุไรขอรับ พวกภิกษุกล่าวว่าผู้มีอายุ เธอเป็นสามเณรของพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเถระ ถ้าเราจักสละเธอ พระเถระจักติว่า พวกภิกษุพาสามเณรของเราไปมอบให้แก่พวกโจร เราไม่อาจจะสลัดคำติเตียนนั้นได้ ด้วยเหตุนั้น เราจักไม่สละเธอ สามเณรจึงกล่าวว่าท่านขอรับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงส่งพวกท่านไปยังสำนักพระอุปัชฌาย์ของกระผมก็ดี พระอุปัชฌาย์ของกระผมส่งกระผมมากับพวกท่านก็ดี ได้ทรงเห็นเหตุอันนี้แล้วทั้งนั้นจึงส่งมา หยุดเถิดขอรับ กระผมนี่แหละจักไปเอง สามเณรนั้นไหว้ภิกษุทั้งสามสิบรูปแล้วกล่าวว่า ท่านขอรับถ้าโทษของกระผมมีอยู่ ขอท่านจงอดโทษ ดังนี้แล้วก็ออกไป ความสลดใจอย่างใหญ่หลวงเกิดขึ้นแก่พวกภิกษุแล้ว ตาเต็มไปด้วยน้ำตา เนื้อหัวใจสั่นแล้ว พระมหาเถระพูดกับพวกโจรว่าอุบาสก เด็กนี้เห็นพวกท่านก่อไฟ เสี้ยมเหลา ลาดใบไม้จักกลัว ท่านทั้งหลายพักสามเณรนี้ไว้ ในที่แห่งหนึ่ง จึงทำกิจเหล่านั้น พวกโจรพาสามเณรไปพักไว้ในที่ส่วนหนึ่งแล้วทำกิจทั้งปวง ในเวลาเสร็จกิจหัวหน้าโจรชักดาบเดินเข้าไปหาสามเณร สามเณรเมื่อนั่งนั่งเข้าฌานมั่น หัวหน้าโจรแกว่งดาบ ฟันลงที่คอสามเณร ดาบงอเอาคมกระทบคม หัวหน้าโจรนั้นสำคัญว่าประหารไม่ดี จึงดัดดาบนั้นให้ตรงแล้วประหารอีก ดาบเป็นดังใบตาลที่ม้วน ได้ร่นถึงโคนดาบ แท้จริงบุคคลแม้จะเอาภูเขาสิเนรุ ทับสามเณรในเวลานั้น ชื่อว่าสามารถจะให้สามเณรตายไม่มีเลย จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงว่าจะเอาดาบฟันให้ตาย หัวหน้าโจรเห็นปาฏิหาริย์นั้นแล้วคิดว่า เมื่อก่อนดาบของเราย่อมตัดเสาหิน หรือตอไม้ตะเคียนเหมือนหยวกกล้วย บัดนี้ดาบของเรา งอคราวหนึ่ง อีกคราวหนึ่งเกิดเป็นดังใบตาลม้วน ดาบนี้แม้ไม่มีเจตนา ยังรู้คุณของสามเณรนี้ เรามีเจตนายังไม่รู้ นายโจรนั้นทิ้งดาบลงที่พื้นดิน เอาอก หมอบแทบใกล้เท้าของสามเณร เมื่อจะถามว่า ท่านเจ้าข้าพวกผมเข้ามาในดงนี้ เพราะเหตุต้องการทรัพย์ บุรุษแม้มีประมาณพันคนเห็นพวกเราแต่ที่ไกลเทียวยังสั่น ไม่อาจพูดสองสามคำได้ ส่วนสำหรับท่านแม้เพียงความหวาดสะดุ้งแห่งจิตก็มิได้มี หน้าของท่านผ่องใสดังทองคำในปากเบ้า และดังดอกกรรณิกาที่บานดีแล้ว เหตุอะไรกันหนอ จึงกล่าวคาถานี้ว่า ความหวาดเสียวไม่มีแก่ท่าน ความกลัวก็ไม่มี วรรณะผ่องใสยิ่งนัก เหตุไรท่านจึงไม่คร่ำครวญ ในเพราะภัยใหญ่หลวงเห็นป่านนี้เล่า สามเณรออกจากฌาน เมื่อจะแสดงธรรมแก่หัวหน้าโจรนั้นจึงกล่าวว่า ท่านผู้เป็นนายบ้าน ขึ้นชื่อว่าอัตภาพของพระขีณาสพ ย่อมเป็นเหมือนภาระ ซึ่งวางไว้บนศีรษะ พระขีณาสพนั้นเมื่ออัตภาพนั้นแตกไป ย่อมยินดีทีเดียว ย่อมไม่กลัวเลย แล้วได้กล่าวคาถานี้ว่า ท่านผู้เป็นนายบ้าน ทุกทางใจย่อมไม่มีแก่ท่าน ผู้ไม่มีความห่วงใย ท่านผู้แสวงหาคุณ สิ้นสังโยชน์แล้ว ก้าวล่วงภัยทุกอย่างได้ ตัณหาอันนำไปสู่ภพของพระขีณาสพนั้นสิ้นแล้ว ท่านเห็นธรรมแล้วตามเป็นจริง หรือโดยถ่องแท้ ความตายหมดภัย ดังปลงภาระลงฉะนั้น หัวหน้าโจรนั้นฟังคำสามเณรนั้นแล้ว แลดูโจรห้าร้อยคนพูดว่า พวกท่านจักทำอย่างไร พวกโจรถามว่า ก็ท่านเล่านาย นายโจรกล่าวว่า กิจในถ้ำกลางเรือนของฉันไม่มี เพราะเห็นปาฏิหาริย์เห็นปานนี้ก่อน ฉันจักบวชในสำนักพระผู้เป็นเจ้า พวกโจรกล่าวว่าแม้เราจักทำอย่างนั้นเหมือนกัน นายโจรกล่าวว่าดีละพ่อ ลำดับนั้นโจรทั้งห้าร้อยคนไหว้สามเณรแล้วจึงขอบรรพชา สามเณรนั้นตัดผมและชายผ้า ด้วยคมดาบของโจรเหล่านั้นเอง ย้อมด้วยดินแดง ให้ครองผ้ากาสายะเหล่านั้นให้ตั้งอยู่ในศีลสิบ เมื่อพาสามเณรเหล่านั้นไปคิดว่า ถ้าเราจักไม่เยี่ยมพระเถระทั้งหลายไปเสีย พระเถระเหล่านั้นจักไม่อาจทำสมณธรรมได้ จำเดิมแต่การที่พวกโจรจับเราออกไป บรรดาพระเถระเหล่านั้นแม้รูปหนึ่งก็มิได้อาจอดกลั้นน้ำตาไว้ได้ เมื่อพระเถระเหล่านั้นคิดอยู่ว่า สามเณรถูกโจรฆ่าตายแล้วหรือยังหนอ กรรมฐานจักไม่มุ่งหน้าได้ เพราะฉะนั้นเราเยี่ยมท่านแล้วนั่นแหละจึงจักไป สังกิจจะสามเณรมีสามเณรห้าร้อยรูปเป็นบริวารไปในที่นั้น เมื่อภิกษุเหล่านั้นกลับได้ความเบาใจเพราะเห็นตนแล้ว กล่าวว่าสังกิจจะผู้สัตบุรุษ เธอได้ชีวิตแล้วหรือ จึงตอบว่าอย่างนั้นขอรับ โจรเหล่านี้ใครจะฆ่ากับผมให้ตาย ก็ไม่อาจฆ่าได้ เลื่อมใสในคุณธรรมของกระผม ฟังธรรมแล้วบวช กระผมมาด้วยหวังว่าเยี่ยมท่านแล้วจักไป ขอท่านจงเป็นผู้ไม่ประมาททำสมณธรรมเถิด กระผมจักไปสำนักพระศาสดา แล้วไหว้ภิกษุเหล่านั้น พาสามเณรทั้งหมดไปยังสำนักพระอุปัชฌาย์ เมื่อท่านถามว่าสังกิจจะเธอได้อันเตวาสิกแล้วหรือ จึงตอบว่าถูกแล้วขอรับ ดังนี้แล้วก็เล่าเรื่องนั้น ก็เมื่อพระเถระกล่าวว่าสังกิจจะเธอจงไป เฝ้าเยี่ยมพระศาสดา เธอรับว่าดีละ แล้วไหว้พระเถระ พาสามเณรเหล่านั้นไปยังสำนักพระศาสดา แม้เมื่อพระศาสดาตรัสถามว่าสังกิจจะ เธอได้อันเตวาสิกแล้วหรือ จึงกราบทูลเรื่องนั้น พระศาสดาตรัสถามว่า ได้ยินว่าอย่างนั้นหรือภิกษุทั้งหลาย เมื่อพวกภิกษุทูลรับว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า จึงตรัสว่า ความตั้งอยู่ในศีลแล้วเป็นอยู่แม้วันเดียวในบัดนี้ ประเสริฐกว่าการที่ท่านทำโจรกรรม ตั้งอยู่ในทุศีลเป็นอยู่ตั้งหนึ่งร้อยปี ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า โยจะวัสสสตังชีเว ดุจสีโลอะสมาหิโต เอกาหังชีวตังเสโย สีลวันตัสสะชายิโน ก็ผู้ใดทุศีลมีใจไม่ตั้งมั่น พึงเป็นอยู่หนึ่งร้อยปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้มีศีลมีฌานประเสริฐกว่าดังนี้